6 คาร์โบไฮเดรตอาหารสุดยอดลดความอ้วน สวัสดีครับ ผมนายโจหน้าไฟหายได้ด้วยอาหารสุขภาพครับ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันความรู้สาระดีๆกันอีกแล้วครับ เพื่อนๆทุกคน คนที่ลดความอ้วนหรือว่าคนที่ไดเอทครับ ก็จะ ให้พยายามครับลดเจ้าคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งหรือว่าตัดไปเลย เพราะว่าจะทำให้น้ำหนักหรือว่าทำให้อ้วนได้ง่ายๆครับ จริงครับ การที่เราลดคาร์โบไฮเดรตหรือว่าตัดคาร์โบไฮเดรตก็จะทำให้เราลดน้ำหนักได้ครับ แต่ร่างกายของเราครับก็ตัดเจ้าคาร์โบไฮเดรตไม่ได้ครับ เราสามารถทานเจ้าคาร์โบไฮเดรตน้อยลงได้ครับ แถมยังช่วยลดน้ำหนัก ได้อีกด้วยครับ เพื่อนๆทุกคน ก่อนที่จะไปฟังกันว่า 6 อาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตที่ช่วยลดความอ้วนได้มีอะไรกันบ้าง ก็อยากให้เพื่อนๆครับ กดติดตามกด Subscribe ครับ เพราะว่าความรู้สาระดีๆจะมีมาแบ่งปันกับเพื่อนๆทุกคนครับ ตามผมมาเลยว่า 6 คาร์โบไฮเดรตมีอะไรกันบ้างครับ 1. ถั่ว ไม่ว่าจะเป็นถั่วแดงถั่วดำหรือว่าอัลมอนด์ครับล้วนแล้วมี ประโยชน์ ต่อร่างกายของเรารวมทั้งหัวใจของเราครับ เพราะว่ามันมีไฟเบอร์ที่สูงมาก แล้วก็มีน้ำตาลที่น้อยครับ และก็ ยังทำนะครับ เมื่อทานแล้วทำให้เราอิ่มท้องทำให้เราไม่หิวทำให้เราสามารถนะครับลดความอ้วนได้แบบง่ายๆครับเพื่อนๆ 2. น้ำเต้าครับ น้ำเต้าหรือฟักชนิดหนึ่งครับที่มีลักษณะคล้ายฟักทองครับ เป็นผักอีกชนิดหนึ่งที่มีน้ำตาลน้อยครับ แต่มีไฟเบอร์ที่สูงมากครับ เมื่อเราทานไอ้เจ้าน้ำเต้า เข้าไปนะครับ มันจะทำให้นะครับเราอิ่มท้องทำให้เราลดการทานอาหารต่างๆ ลดน้อยลงไปได้ด้วยครับ แล้วก็ยังมีสารสำคัญ มีสารแคโรทีนอยด์ครับ ที่สามารถช่วยต้านอนุมูลอิสระได้เป็นอย่างดีครับ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดความอ้วนได้ด้วยครับเพื่อนๆ 3 ครับข้าวโอ๊ต นอกจากไฟเบอร์ครับในข้าวโอ๊ตครับยังช่วยกระตุ้นการทำงานของหัวใจ และข้าวโอ๊ตครับยังเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ควบคุมน้ำหนักของเราได้ดีครับ เพราะว่า เป็นเมนูที่มีคอเลสเตอรอลที่น้อยครับ เราสามารถนะครับใส่ ผลไม้แล้วก็ใส่นม ก็ทำเป็นอาหารเช้าเหมาะสำหรับคนที่ลดน้ำหนักได้อีกด้วยครับเพื่อนๆ 4. มันฝรั่ง มันฝรั่งหลากชนิดล้วนเป็นแหล่งอาหารชั้นยอดที่อุดมไปด้วยไฟเบอร์ในจำนวนที่มากครับ มันฝรั่งครับเป็นอีกอาหารชนิดหนึ่งครับที่ช่วยเกี่ยวกับลดความอ้วนได้ครับ และก็มีสารแคโรทีนอยด์ครับเช่นเดียวกับน้ำเต้าครับ แล้วก็ยังมีวิตามินซี โปรตีน โพแทสเซียมครับที่ช่วยเพิ่มพลังงานให้แก่ร่างกายอิ่มท้องได้นานอีกด้วยครับ เพื่อนๆทุกคน 5 ครับกล้วย อีกแหล่งพลังงานหนึ่งชั้นเยี่ยมจากธรรมชาติครับเพราะนอกจาก จะมีความหวานที่เป็นน้ำตาลจากธรรมชาติแล้วครับผมก็ยังมีไฟเบอร์ที่สูงมากและมีสารวิตามินและธาตุต่างๆที่ดีครับ ควรทาน วันละ2ลูกก็เพียงพอแต่ร่างกายของเราแล้วครับเพื่อนๆ 6. ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ไม่ว่าจะเป็นบลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่หรือว่าสตรอเบอรี่ต่างๆล้วนแล้วครับอุดมไปด้วยไฟเบอร์ที่สูงและก็มีวิตามินที่หลากหลายครับรวมถึงสาร antioxidant ครับ ที่ช่วยนะครับให้ เผาผลาญไขมันได้ดีแล้วก็ทำให้เราครับอิ่มท้องไปได้นานครับเหมาะสำหรับคนนะครับที่ต้องการลดความอ้วนหรือว่าลดน้ำหนักครับเราก็สามารถเอานะครับเจ้าบลูเบอรี่ราสเบอรี่ครับใส่ในกับข้าวโอ๊ตก็ เป็นอาหารที่ช่วยลดความอ้วนได้อีกเหมือนกันครับเพื่อนๆทุกคน เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆทุกคนกับ 6 อาหารครับที่ช่วยนะครับลดความอ้วนได้แบบง่ายๆครับผมเราไม่ต้องไปอดเจ้า คาร์โบไฮเดรตหรือว่าแป้งครับเราสามารถทานได้เหมือนกันครับแต่ทานในปริมาณที่น้อยลง ก็จะทำให้เราลดความอ้วนแถมสุขภาพของเราดีได้อีกด้วยครับเพื่อนๆก็ลองหามาทานกันดูครับ และคราวหน้าครับผมก็จะมาแบ่งปันความรู้สาระดีๆอีกไกลครั้งต่อไปครับเพื่อนๆทุกคน